สุขลักษณะสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสันหน้าตาตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่จืดมาเป็นศพเลย อันนี้ก็ไม่ไหว อย่างของผู้ชายเนี่ยบอกแล้วนะ บางทีอ่ะนะคะคือละเลยตรงนี้เพราะมองว่ามันเป็นผู้ชายอ่ะไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะ ไม่จริง เวชสำอาง เครื่องสำอาง สกินแคร์ของผู้ชายมีเยอะมาก มีเยอะมาก นะคะ เพื่ออะไร เพื่อตอบสนอง เพื่อตอบโจทย์คนในยุคนี้ แล้วก็คนที่ ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองเพื่ออะไร เพื่อ สร้างคุณค่า เพื่อสร้าง branding ให้ตัวเองในออนไลน์ หรือแม้กระทั่งไปพบเจอพบปะดีลงานเจอหัวหน้าเจอลูกค้าอย่างเงี้ย คุณอยากจะให้ตัวเองโทรมๆไปเจอเขาเหรอ เขาไม่ซื้อนะ เขาก็ไม่เอาด้วยนะ